สวัสดีครับเกษตรบ้านๆวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเรียกว่า รีวิวนะครับ แล้วก็ ที่ได้ลองใช้ตัว บาโซ่ตัดไม้นะครับ ที่เอาไว้สวมเครื่องตัดหญ้านะครับผม อันนี้ผมได้มา คือไอตัวบาโซ่ตัดไม้นี้นะครับ มันมีหลายราคามากนะครับ มีหลายราคามาก ใน Shopee Lazada บางยี่ห้อจะอยู่ที่ ราคาไม่ถึง 1,000 นะครับ อยู่ที่หลักร้อยกลางๆ ถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ แต่อันนี้นะครับ อันเนี้ย ผมได้มาในราคา 1,000 นิดๆนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ มันต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าราคาสูง งานของมันเนี่ยนะครับ ผมคาดว่านะ มันต้องน่าจะดีกว่าไอตัวที่ราคาถูกนะครับผม นะครับ อันนี้ผมได้มา ในราคาพันนิดๆนะครับ ถือว่าแพงนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลย ส่วนใครที่จะซื้อ ร้านเดียวกับที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ของร้านที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่ง ร้านที่ผมซื้อมานี่คือเขาขาย เรียกว่า ปุ๋ยยาเกี่ยวกับการเกษตรอุปกรณ์การเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง เป็นร้านที่ ไว้ใจได้นะครับ เจ้าของร้านเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในการเลือกสินค้ามาจำหน่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของร้านไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับส่วนถ้าใครที่อยากซื้อของถูกก็ ใน Lazada ใน Shopee ก็มีนะครับ แต่ ของถูกนั้น คุณภาพจะเป็นยังไงอันนี้คือผมไม่ทราบนะครับ แต่อันนี้ นะครับ คุณภาพงานประกอบ อะไรพวกนี้การ QC อะไรพวกนี้ ผ่านนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ การใช้งานนะครับ เท่าที่ใช้งานมานะครับ อันนี้ผมตัดท่อนไม้ เรียกว่าความใหญ่ของต้นไม้นะครับลำต้นของต้นไม้เนี่ย เท่านี้นะครับ บางต้นใหญ่กว่านี้นะครับ ผมตัดไปเกือบประมาณ100ต้นแล้วนะครับ ความใหญ่ของลำต้นนะครับเหมือนต้นยูคาลิปตัสอะไรพวกนี้สบายๆนะครับ ผมตัดไปตอนนี้ก็คือเกือบ100กว่าต้นนะครับ ยังทำงานได้ดีเลยนะครับ ถือว่าประทับใจเลยนะครับ ผม ใส่กับ เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังของ Vigotek ที่ผมได้ทำรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวแกนนี้มีให้เลือก2ขนาดนะครับมี26มิลกับ28มิลนะครับ9ฟันนะครับ ส่วนมากเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนสะพายหลังเนี่ยมันจะเป็นกระบอกมันจะอยู่ที่26มิลนะครับส่วนเครื่องตัดหญ้าที่เป็นก้านแข็งเนี่ยส่วนมากกระบอกมันจะอยู่ก้านของมันจะอยู่ที่ประมาณ28มิลนะครับ ก็ลอง สอบถามทางร้านเขานะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วจะมีอยู่2ขนาดนะครับ หลังจากการใช้ไปแล้วนะครับผม มีอยู่จุดเดียวนะครับที่ ว่ามันไม่ใช่เป็นข้อเสียมันอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะครับเหมือนว่าเวลาเรา ตัดไม้เนี่ย การเอนของต้นไม้องศาในการตัดนะครับคือถ้าเรา ตัด ผิดองศาของมันเนี่ย ต้นไม้มันก็จะหนีบ ไอ้ตรงโซ่เนี่ยครับมันจะหนีบตรงบริเวณเนี้ย พอมันหนีบแล้วเนี่ยเราก็กระชากใช่ไหมพอเรากระชากเนี่ยมันจะทำให้โซ่นั้นหย่อนนะครับแล้วพอโซ่หย่อนนะครับตรงนี้มันจะมีรางของมัน นะไอ้ตรงที่ว่าเนี่ยระหว่างที่โซ่เข้าตรงเนี้ย มันจะมีเป็นร่องโซ่นะครับ ซึ่งถ้าโซ่มันหย่อนเนี่ยไอ้เนี่ยมันจะตกรางนะครับและเมื่อเวลามันตกรางเนี่ยแต่ว่าเวลาโซ่มันหย่อน บาโซ่มันวิ่ง ไม่ตรงรางของมันแต่ว่ามันตัดได้ไหมตัดได้นะครับแต่เพื่อนๆต้องตัดเป็นแนวตั้งอย่างนี้ นะครับนี่ในกรณีโซ่หย่อนนะครับ ตัดในแนวตั้งอย่างนี้คือถ้าเราตัดแนวนอนอย่างเงี้ยโซ่มันจะหล่นจากรางนะครับเมื่อเวลาโซ่มันหล่นจากรางแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกลียวด้านในเนี่ยหักได้นะครับ ซึ่ง วิธีการก็ตัวที่จะมาดึงโซ่นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ เนี่ยมันจะเป็นใช้ ไขควงปากแบนนะครับ หมุนตรงนี้ครับเป็นการดึงโซ่ให้มันตึงขึ้นนะครับ นะครับ นี่แหละที่ผมเจออยู่ก็มีอยู่จุดเดียวนะครับแต่มันเกิดจากที่เราตัดนะครับเนื่องจากว่า ผมเนี่ยตัดบางทีองศาตัดองศาต้นไม้มันเอ็นไม่ได้นะครับเมื่อมันหนีบตรงนี้ผมก็เลยดึงกระชากเพื่อจะให้บาโซ่เนี่ยออกนะครับมันก็เลยทำให้โซ่นั้นหย่อน นะครับก็เวลาไปตัดก็พก ไขควงปากแบนไปสักอันหนึ่งนะครับเวลาโซ่หย่อนก็ มาขันตรงนี้นะครับเวลาโซ่หย่อนนี้ พยายามอย่าฝืนใช้นะครับมันจะทำให้เกลียวด้านในนี้หักได้นะครับอันตรายนะครับเนี่ยเฟืองด้านในฟันเนี่ยถ้าโซ่มันหย่อนเนี่ยมันจะทำให้หักได้นะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้จุดต่ำสุดแล้วก็อันนี้จุดสูงสุดนะครับ ก่อนจะตัด100 กว่าต้นเนี่ยที่ผมว่าตัดไปเกือบ100ต้นเนี่ย ผมเติมน้ำมันเครื่องไว้เต็มเลยนะครับพยายามเติมน้ำมันเครื่องใหม่นะครับน้ำมันเครื่องเก่า ไม่แนะนำนะครับเอาน้ำมันเครื่องใหม่ๆมาเติมเลย นี่ก็เหลือลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ อัตราน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ตัดไปเกือบร้อยต้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ของถูกที่ว่าราคาต่ำกว่านี้ ผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะใช้งานดีไหม นะครับ งาน เรียกว่าการ เนื้องานการประกอบวัตถุดิบอะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนี้ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้าง สูงนะครับเนื่องจากว่าร้านที่ผมซื้อมาคือผมไว้ใจใน ตัวของเจ้าของร้านนะครับ ว่าคือเขาค่อนข้างที่จะ ใส่ใจรายละเอียดในการเลือก สินค้านะครับ แต่ละชิ้นที่จะนำมาจำหน่ายนะครับผม ครับก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ รีวิวนะครับ บวกกับความรู้สึกหลังจากการใช้งานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่ว่ายังไม่เคยใช้ และ นะครับมี plan ที่ว่า อยากจะใช้นะครับ ตัวบาโซ่ตัวนี้นะครับ เอามาใส่กับเครื่องตัดหญ้า ซื้อได้นะครับ จัดได้เลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ ก็ฝาก กดติดตามช่องเกษตรบ้านๆด้วยนะครับ กดไลค์กด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ